วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวการเดินทางที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากจริงๆครับ เป็นเรื่องราวของชาวม้งกับการเดินทางที่ยาวนานถึง 5,000 ปี ซึ่งเต็มไปด้วยการอพยพ การต่อสู้ และความทรหดอดทนที่ไม่เคยจางหายไปเลย
ถ้าเราดูในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จำนวนประชากรชาวม้งทั่วโลกมีอยู่ประมาณ 11.2 ล้านคน ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่มากกลุ่มหนึ่งเลย แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ กระจายไปทั่วทุกๆมุมโลกเลยครับ
คือประชากรส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงอาศัยอยู่ในประเทศจีน เวียดนาม แล้วก็ลาว แต่ก็นั่นแหละครับ มีชุมชนชาวม้งกระจายตัวอยู่ทั่วโลกเลย ซึ่งนี่แหละคือจุดที่ทำให้เราต้องมาตั้งคำถามกันว่า เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะครับ ทำไมกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีรากฐานเก่าแก่มากๆในจีน ถึงได้เดินทางไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกแบบนี้ได้
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มย้อนเวลากลับไปกันเลย ย้อนกลับไปไกลถึง 5,000 ปีก่อน ในดินแดนที่เหมือนตำนาน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันอยู่ในระดับตำนานเลย คือเริ่มจากชนเผ่าที่ชื่อว่าจิ่วลี่ครับ ซึ่งมีผู้นำเป็นนักรบในตำนานที่ชื่อว่าฉือโหโหย พวกเขาเนี่ยตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเหลืองของจีน แล้วฉือโหโหยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหมือนบรรพบุรุษคนแรกของชาวม้งเลยทีเดียว
ทีนี้ในตำนานก็เล่าว่ามันมีสงครามครั้งสำคัญเกิดขึ้นที่เมืองจัวลู่ แล้วในสงครามครั้งนั้นฉือโหยูก็พ่ายแพ้ให้กับจักรพรรดิหวงตี้ แล้วผลที่ตามมาก็คือนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ครั้งแรกเลย ชาวจิ่วลี่ต้องย้ายถิ่นฐานลงไปทางใต้สู่ลุ่มแม่น้ำแยงซี เพื่อหนีจากการกดขี่ข่มเหง ซึ่งมันก็กลายเป็นเหมือนรูปแบบที่เกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์ของพวกเขาในเวลาต่อมา
แต่ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิยายปรัมปรานะครับ ลองดูที่ข้อมูลนี้สิครับ หลักฐานทางพันธุกรรมในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า haplogroup O M7 เนี่ย มันเชื่อมโยงชาวม้งในทุกวันนี้เข้ากับวัฒนธรรมโบราณในแถบลุ่มแม่น้ำแยงซีได้โดยตรงเลย นี่คือวิทยาศาสตร์ที่กำลังมายืนยันเรื่องเล่าเมื่อ 5,000 ปีก่อนให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คือหลังจากการอพยพครั้งแรก การเดินทางมันก็ยังไม่สิ้นสุด แต่กลับดำเนินต่อไปอีกเป็นเวลาหลายพันปีเลย กลายเป็นการเดินทางลงใต้ที่ต่อเนื่องยาวนานมากๆครับ คือตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการอพยพครั้งสำคัญๆเกิดขึ้นหลายระลอกเลยนะครับ ตั้งแต่การเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัฐฉู่ พอรัฐฉู่ล่มสลายก็ต้องเดินทางกันต่ออีก จนมาถึงช่วงศตวรรษที่ 18 ที่มีการลุกฮือต่อต้านราชวงศ์ชิง ซึ่งก็นำไปสู่การอพยพครั้งใหญ่เข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันหยุดนิ่งจริงๆ
โดยเฉพาะช่วงที่อยู่ในรัฐฉู่เนี่ยนะครับ มีความสำคัญทางวัฒนธรรมมากๆเลย เพราะว่าวัฒนธรรมของรัฐฉู่ที่มีทั้งพิธีกรรมชาแมน มีศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง มันสะท้อนจิตวิญญาณที่แตกต่างจากรัฐอื่นๆ ทางตอนเหนือของจีน ซึ่งจิตวิญญาณแบบนี้แหละครับ ที่เรายังเห็นร่องรอยของมันอยู่ในวัฒนธรรมของชาวม้งมาจนถึงทุกวันนี้เลย
โอเค ทีนี้เราจะข้ามมาที่ช่วงเวลาที่ใกล้เข้ามาอีกหน่อยนะครับ แต่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆที่สุด เหตุการณ์หนึ่งเลยก็ว่าได้ ที่หล่อหลอมให้เกิดชาวม้งพลัดถิ่นในยุคปัจจุบันของเรา ถ้าพูดถึงสงครามลับในลาวเนี่ยนะครับ มันก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแบบลับๆ ที่ CIA ของสหรัฐอเมริกา เข้าไปเกณฑ์แล้วก็สนับสนุนกองกำลังชาวม้งที่นำโดยนายพลวังเปา เพื่อต่อสู้กับการขยายอิทธิพลของฝ่ายคอมมิวนิสต์ในประเทศลาว แล้วพอสงครามจบลง มันก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครับ พอฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้รับชัยชนะในปี 1975 ชาวม้งที่เคยเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ ก็ตกเป็นเป้าหมายของการปราบปรามทันที เรื่องนี้แหละครับที่จุดชนวนให้เกิดการอพยพครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลย เริ่มตั้งแต่การหนีตายข้ามแม่น้ำโขง เข้ามาอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทย แล้วก็ไปสู่การตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศตะวันตก ลองนึกภาพดูนะครับ การอพยพครั้งนั้นทำให้ผู้ลี้ภัยชาวม้งมากกว่า 150,000 คน ต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศที่ไม่คุ้นเคย ทั้งที่สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส แล้วก็ออสเตรเลีย จนเกิดเป็นชุมชนชาวม้งพลัดถิ่นขนาดใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบันเลยครับ แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ถึงแม้จะต้องเดินทางระหกระเหินพลัดถิ่นอยู่ตลอดเวลา แต่อัตลักษณ์ของชาวม้งกลับยังคงอยู่ได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็ยังปรับตัวเข้ากับดินแดนใหม่ๆทั่วโลกได้อีกด้วย ทีเนี้ยเวลาเราพูดว่าชาวม้งเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้หมายความว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเป๊ะๆนะครับ ภายในนั้นยังเต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมอีก มีกลุ่มย่อยที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นม้งขาวหรือม้งเขียว ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป สังเกตได้ง่ายๆ จากเครื่องแต่งกายหรือว่าภาษาถิ่นของพวกเขา ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะครับ แค่คำว่าข้าวคำเดียวเนี่ยก็ทำให้เราเห็นวิวัฒนาการทางภาษาได้ชัดเจนมาก ชาวม้งที่อยู่ในจีนจะใช้คำว่าปรอม ส่วนชาวม้งที่อยู่ในลาวกับไทยจะใช้คำว่าโมฟ เห็นไหมครับว่าภาษาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามการเดินทางและการตั้งถิ่นฐานจริง ๆ ดังนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆ ก็คือ การสร้างตัวอักษรที่เรียกว่า RPA ขึ้นมาในช่วงทศวรรษ 1950 โดยกลุ่มมิชชันนารี ซึ่งทำให้ภาษาม้งมีระบบการเขียนสมัยใหม่ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเป็นครั้งแรก ซึ่งเจ้าตัวอักษร RPA นี่แหละครับ กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และก็ใช้สื่อสารกันระหว่างชาวม้งทั่วโลก แต่เรื่องราวของภาษาเขียนอาจจะเก่าแก่กว่านั้นมากครับ เพราะมันมีการค้นพบที่น่าตื่นเต้นมากๆ เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ คือมีการไปเจอจารึกบนแผ่นหินที่มณฑลหูหนานในจีน ที่หลายคนเชื่อว่า นี่อาจจะเป็นตัวอักษรโบราณของชาวม้งที่เคยสูญหายไปนานแล้วก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเปิดหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ที่เคยถูกลืมไปเลยก็ได้ครับ มันเลยทำให้เราต้องกลับมาคิดตามนะครับว่า หลังจากการเดินทางที่ยาวนานมาถึง 5,000 ปี การได้กลับมาค้นพบชิ้นส่วนของต้นกำเนิดที่เคยหายไปอีกครั้งเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร นี่เป็นคำถามที่สะท้อนถึงการเดินทางเพื่อค้นหาอัตลักษณ์ของชาวม้งซึ่งดูเหมือนว่าการเดินทางครั้งนี้จะยังไม่สิ้นสุดลงง่ายๆครับ